สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Somtank นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวสคริปต์ Bullet Cart นะครับผมของ Somtank นะครับก็มาดูกันเลยว่าสคริปต์ของผมเนี่ยจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็วิธีใช้งานจะใช้งานยังไงกันบ้างนะครับก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมขอไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวเกมกันเลยดีกว่าว่าสคริปต์ของผมเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะ ไปเข้าไปเลย หนึ่งคน let's go โอเคตอนนี้ผมก็อยู่ในตัวเกมแล้วนะครับผมนะก็รันสคริปต์ไปเลยนะครับนี่สคริปต์หน้าต่างก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็หมวดหมู่จะมีอยู่3หมวดหมู่นะครับก็จะมีหน้าหลักผู้เล่นการต่อสู้นะครับก็หน้าหลักเนี่ยจะมีลบหมอกนะครับเพิ่มแสงลดแสงประมาณนั้นแล้วก็เปลี่ยนท้องฟ้านะครับผมคล้ายๆกับสคริปต์ของ Dead Rails เลยนะครับนะแล้วก็ต่อมานะครับผมจะเป็นหมวดผู้เล่นนะครับผมก็จะมีการดึงของเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะว่ามันทำยังไงแล้วก็จะมีความเร็วการเดินครับผมนี่ปรับได้ตรงนี้เลยนะครับความเร็วการเดิน เดี๋ยวผมย้ายไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่ความเร็วการเดินก็แบบนี้เลยส่วนนี้ก็จะเป็นขนาด FOV นะครับผมขนาดจอนะผมจะปรับไปสัก90แล้วกันนะครับผมนี่ประมาณนี้กำลังดี โอเคต่อมาก็จะเป็นความสูงการกระโดดนะครับผมสามารถเลือกได้นะว่าเราจะโดดสูงเท่าไหร่นะครับผมนะแล้วแต่เราเลยนะครับนี่ ต่อมาก็จะเป็นโหมดบินครับผมนี่แบบนี้เลยเห็นไหมแล้วเราก็สามารถปรับความเร็วได้นะครับผมนี่ อันนี้คือความเร็วช้านะครับนี่ความเร็วช้า ต่อมาก็จะเป็นความเร็วแบบเต็ม speed เลยนะ5นะครับผมนี่เห็นไหมจะเร็วแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็สามารถปิดได้นะครับผมเปิดปิดได้แบบนี้นะครับต่อมานะครับผมเป็นหมวดหมู่การต่อสู้นี่นะตรงนี้เลยเราสามารถเปิด Kill Aura หรือว่าเปิดค่าอัตโนมัติได้แล้วก็สามารถปรับระยะได้นะครับผมว่าจะให้มันฆ่าในระยะเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ดูกันเลยดีกว่าเนาะว่า2ฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน Kill Aura แล้วก็ ดึงของเนี่ยทำไงนะครับ นี่นะครับผมขี่มาเจอเข้ากับหมู่บ้านแล้วนะครับนี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะวิ่งล่อพวกศัตรูก่อนนะครับผมนะให้มันมารวมๆกันนะ โอเค นี่นะครับตอนนี้ศัตรูมันก็ไล่ตามผมนะทุกคนดูดิอย่างเยอะเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะรีวิวการฆ่าอัตโนมัติละกันนี่กดมาที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดฆ่าอัตโนมัติได้เลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็รอดูผลงานของเราได้เลยครับผมนี่เห็นไหม ก็คือมันจะตายทันทีเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปใส่มันก็ได้นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับตายหมดเลยนะครับ โอ้โหเว้ยดูดิไอตัวนี้มันติด เรียบร้อยนะครับผมตายหมดทุกตัวเลยนะครับผมนะก็สามารถเปิดปิดได้นะครับผมนะโอเคต่อมาจะเป็นหมวดหมู่การดึงของนี่ปุ่มนี้เลยกดปุ๊บนี่เห็นไหมมันจะโชว์ว่ากำลังทำการสแกนนะครับนี่ ของทุกอย่างนะครับผมก็จะมาอยู่ที่ตัวเราแบบนี้เลยนะครับเราก็สามารถเก็บได้นะครับผมนี่นะเก็บได้จริงๆนะครับนี่เห็นไหม เก็บได้จริงๆนะครับ ผมแนะนำให้เก็บแล้วก็เอาออกมาจากกระเป๋าค่อยๆกดใช้นะครับผมนะเพราะว่าอันนี้มันจะยังแบบ ดูของกระจัดกระจายนิดหน่อยนะครับนี่พวกนี้เลย นี่เก็บมาแล้วเราก็ปล่อยไปจากกระเป๋านี้นะครับ ก็สามารถดึงของอะไรได้ประมาณนั้นนะครับผมนะก็ ฟังก์ชันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับก็มีเท่านี้แหละนะครับเพราะว่าผมทำเล่นๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ